สวัสดีค่ะวีเจนัตตี้และรายการ Modess Update Trend มาแล้วนะคะ วันนี้นะคะนัตตี้จะพาเพื่อนเนี่ยไปชมนิทรรศการของดีของเด่นค่ะ ซึ่งรับรองเลยนะคะ ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนได้ชมเนี่ยจะต้องภูมิใจในความเป็นไทยเราอย่างแน่นอนเลยค่ะ กับที่นี่ค่ะ นิทรรศน์รัตนโกสินทร์ริมถนนราชดำเนินกลางค่ะ ตามมาเลยค่ะ นิทรรศน์รัตนโกสินทร์นะคะ เป็นอาคารที่รวบรวมเรื่องราวในแง่มุมต่างๆของกรุงรัตนโกสินทร์โดยจัดแสดงผลงานและของดีเด่นรอบๆเกาะรัตนโกสินทร์ผ่านเทคนิคสื่อผสมเสมือนจริง ซึ่งเป็นการนำมาประยุกต์เพื่อใช้นำเสนอเป็นครั้งแรกในประเทศไทย นอกจากนี้ยังเน้นความเป็น Interactive Self Learning ให้ผู้เข้าชมมีปฏิสัมพันธ์และเรียนรู้สิ่งรอบข้างได้ด้วยตัวเองค่ะ แต่ก่อนที่เราจะขึ้นไปชมนิทรรศการในห้องต่างๆนะคะ ก็ต้องเดินผ่านที่นี่ก่อนค่ะ อุโมงค์เวลานะคะ เป็นห้องที่รวบรวมเหตุการณ์สำคัญสำคัญทางประวัติศาสตร์นะคะ ทั้งในและก็ต่างประเทศ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลยละค่ะ ตอนนี้นะคะนัตตี้อยู่หน้าห้องรัตนโกสินทร์เรืองโรจน์ค่ะ ซึ่งเดี๋ยวนัตตี้นะคะจะพาเพื่อนเนี่ยย้อนเวลาไปดูการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ด้วยสื่อผสมแบบ4มิติค่ะโอ้โหน่าตื่นเต้นมากๆเลยใช่ไหมคะ นี่แค่เส้นทางแรกนะคะงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ โอ้โหเพื่อนๆคะแค่เส้นทางแรกก็ยังน่าตื่นเต้นขนาดนี้เลยนะคะงั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันที่เส้นทางที่2เลยค่ะ มาถึงเส้นทางที่2กันแล้วนะคะ ซึ่งเส้นทางที่2เนี่ยแบ่งออกเป็น2ห้องค่ะ ไปนั่งเรือชมวิถีชีวิตค่ะ แล้วก็พาเพื่อนนะคะ ไปนั่งรถรางบนถนนสายแรกของประเทศไทยเลยทีเดียวค่ะ อย่ารอช้านะคะ เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ เมื่อกี้นะคะเราได้นั่งเรือดูวิถีชีวิตนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปนั่งรถรางกันแล้วค่ะ เพื่อนๆคะและห้องที่นัตตี้อยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือห้องเรืองรุ่งวิถีไทยค่ะ แต่อีกแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวนัตตี้จะพาเพื่อนเนี่ยไปย้อนรำลึกวัยโจโกหลังวังบูรพาค่ะ จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวนัตตี้จะพาเพื่อนไปดูกันเลยค่ะ และที่นี่ก็คือยุคโกหลังวัง 60 70 ค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะ เขาจำลองทั้งร้านตัดเสื้อ ร้านตัดผม ร้านหนังสือ แล้วก็ร้านกาแฟค่ะ ตื่นตาตื่นใจ และได้ความรู้กับนิทรรศการกันไปแล้วนะคะ วันนี้ยังไม่หมดค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากจะมีเรียวขาสวยนะคะ ไม่ต้องอยากอีกต่อไปค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะ Natty มีทิปดีๆมาบอกในช่วงนี้ค่ะ
ช่วง Teen Tips by Modess
เพื่อนๆทราบไหมคะว่าการนั่งนานๆเนี่ยจะทำให้เส้นเลือดขอด ยิ่งถ้าเพื่อนๆนั่งไขว่ห้างเป็นประจำแล้วเนี่ยจะทำให้เลือดและก็น้ำเหลืองเนี่ยไหลเวียนไม่สะดวกค่ะ ซึ่งอาจจะส่งผลให้ขามีอาการบวมน้ำจนอวบเป็นหัวไชเท้าได้อีกด้วยค่ะ เปลี่ยนจากการนั่งไขว่ห้างและการนั่งนานๆ มาเป็นการเดินเล่นดูสิคะ ยิ่งเดินมากเท่าไหร่นะคะ ไขมันที่สะสมอยู่เนี่ยก็จะยิ่งหมดไปทำให้น่องกระชับ ง่ายๆแค่นี้เพื่อนๆก็มีเรียวขาสวยได้ ไม่ต้องอายใครอีกต่อไปแล้วล่ะค่ะ หมดเวลาของ VJ Natty และรายการ Modess Update Trend กันแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนซีมาก ๆ เลยนะคะ ขอขอบคุณผ้าอนามัย Modess การปกป้องที่สบายกว่าค่ะ แล้วกลับมาเจอกับ Natty ได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Modess การปกป้องที่สบายกว่า